ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
อดีตนายพลแจงยิบพาชาวจีนเข้ากลาโหมยันเป็นนักศึกษาไม่ใช่นักธุรกิจจีนเทาขอดำเนินการคนเบี่ยงเบนทำสังคมเข้าใจผิด จากกรณีที่มีการแชร์คลิปชาวจีนแวะท่องเที่ยวถึงกระทรวงกลาโหม มีนายพลต้อนรับแล้วก็พาถ่ายรูปเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ มีการถ่ายรูปร่วมกันที่หน้าป้ายกระทรวง แล้วก็พาการไปพูดคุยในห้องรับรองของกระทรวง ล่าสุดก็มีรายงานความคืบหน้าของกรณีดังกล่าว ซึ่งระบุเป็นคำชี้แจงกรณีคลิปนายทหารชั้นนายพลโดยมีเนื้อหาบางส่วนบอกว่าตามที่ปรากฏคลิปเกี่ยวกับตัวของกระผมที่เผยแพร่ในสื่อโซเชียลทำให้สังคมและประชาชนบางส่วนเข้าใจคลาดเคลื่อนกระผมขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงกระผมพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์ปัจจุบันเป็นนายทหารนอกราชการเกษียณอายุเมื่อ 30 กันยายน 2567 ก่อนอื่นผมต้องขออภัยประชาชนและพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆทหารทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดประเด็นสังคมขึ้นถึงแม้ว่าระเบียบราชการจะอนุญาตให้ผมใช้ห้องรับรองได้แต่ผมก็ขาดความระมัดระวังจนทำให้สังคมและประชาชนบางส่วนเกิดความไม่สบายใจซึ่งผมต้องขอกราบขออภัยอีกครั้งครับเรื่องของเรื่องก็เกิดเมื่อปีที่แล้วคือ 2567 ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมอันนี้จำวันที่แน่นอนไม่ได้มีนักศึกษาชาวจีนประมาณ 5 คนจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพซึ่งเป็นเพื่อนนักศึกษาระดับปริญญาโทด้วยกันกับกระผมเข้ามาพบที่กระทรวงกลาโหมน้องๆในคลิปนั้นเป็นนักศึกษาไม่ใช่เป็นเด็กธุรกิจจีนหรือจีนเทาอย่างที่สังคมบางส่วนเข้าใจโดยจุดประสงค์ของน้องๆนักศึกษาเหล่านั้นก็คือต้องการมาสักการะพระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วแต่เนื่องจากเห็นว่ากระทรวงกลาโหมอยู่ไกลกับวัดพระแก้วจึงถือโอกาสขอเข้ามาเยี่ยมเยือนผมด้วยเลยซึ่งในการเข้ามาครั้งนั้นผมก็ให้น้องๆปฏิบัติตามระเบียบการรักษาความปลอดภัยทุกประการก่อนเข้าประตูด่านแรกเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือสารวัตรทหารนำพาขึ้นมายังห้องรับรองคือชั้น 2 ของอาคารซึ่งจัดเอาไว้รับรองแขกซึ่งในระเบียบกำหนดให้นายทหารชั้นผู้ใหญ่สามารถใช้ห้องรับรองนี้ได้โดยต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก่อนเสมอประเด็นที่ผมอยากจะย้ำก็คือ 1. พวกน้องๆเป็นนักศึกษาไม่ใช่นักธุรกิจจีนเทา 2. ผมเป็นทหารอาชีพเคร่งครัดวินัยทำด้วยความทุ่มเทมาตลอดชีวิตรับราชการแล้วก็จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติอีกต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ 3. ผมขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เบี่ยงเบนประเด็นจนทำให้สังคมบางส่วนเข้าใจคลาดเคลื่อนจนเกิดความเสียหายเสียเกียรติภูมิของกระทรวงกลาโหมและตัวผมเอง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ